ระบบสั่งกันดีไหมคะ หรือไม่งั้นถ้าทุกท่านคิดว่าพร้อมที่จะมารับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ปิดเลยค่ะ เพื่อเราจะมารับเงินล้านด้วยกันในวันนี้ ปิดแล้วยังคะ โอเคค่ะ ที่นั่งพร้อมใช่ไหมคะ ค่ะ ในที่นี้ค่ะดิฉันอยากจะทราบว่า ดูแล้วหลายๆท่านใครที่เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก หรือว่าเป็นสมาชิกใหม่บ้างคะ ยกมือด้วยค่ะ ใครบ้างคะ
สมาชิกใหม่ว้า
โอ้โห มีตั้งหลายท่านเลยนะคะ งั้นเราขอทุกท่านปรบมือดังๆให้กับสมาชิกใหม่ค่ะ ค่ะ
ขนาดน้อยคน
และที่สำคัญค่ะ เราปรบมือให้กับสมาชิกใหม่แล้ว อย่าลืมนะคะ ปรบมือดังๆให้กับพวกเราทุกๆคนในห้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วคนเราทุกคนเกิดมาทุกคนมีความฝันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีความฝันที่แตกต่างค่ะ ฝันอย่างไรคะ เราจะฝันกันอย่างไร ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง วันนี้ค่ะ เราพกพาความฝันไปด้วยกันค่ะ ฝันอย่างไร เขาถึงบอกนะคะว่าเราไม่ต้องบินให้สูง แต่เราต้องมีความฝัน ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง วันนี้เราจะมีผู้มาแนะนำค่ะ เคล็ดลับความฝัน ฝันที่จะเข้าสู่ระดับร้อยล้าน ระดับโลกเป็นอย่างไร ท่านเป็นว่าที่ Four Star Diamond ค่ะ ทุกท่านน่าจะรู้จักนะคะว่าเป็นใคร เป็นว่าที่ Four Star Diamond ของเรา มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกค่ะ เป็นนักธุรกิจระดับ โอ้โห มากมายมหาศาล ดิฉันยังคิดอยู่เสมอนะคะว่า ดิฉันจะทำอย่างไรดี นี่เป็นโจทย์เป็นการบ้านเลยค่ะว่าจะทำอย่างไรที่เราจะก้าวเข้าสู่ Diamond ได้ ได้ง่ายๆ วันนี้ท่านจะมาแนะนำค่ะ เคล็ดลับการเข้าสู่การเป็น Diamond การที่เราจะรวยร้อยล้านทำอย่างไร เพื่อนๆคะ เปิดหูเปิดตาเปิดใจค่ะ Are you ready?
Yes.
โอเค ปรบมือดังๆให้กับว่าที่ Four Star Diamond คุณกำลังใจค่ะ